กราบสวัสดีพี่ๆที่เล่นไลน์เกมเศรษฐีกันด้วยนะ ผมเฟิร์สอีกเหมือนเดิมเช่นเคยแหละ วันนี้ผมจะมาขาย ไอ ดี เกมเด้อหลังจากที่ผมไม่ได้ขายไปนานแหละ เพราะว่ามันหา ไอ ดี คุ้มๆมายาก หา ไอ ดี สูงๆอ่ะ ไม่ว่ามันหา ไอ ดี แบบที่ไม่ค่อยสูงแล้วมันคุ้มมายาก จริง ปกติเจอจี้ไม่ครบบ้าง แต่ตัวสวยอยู่แต่จี้ไม่ครบ อันนี้ผมไม่เอานะ เพราะว่าท่านผู้ชมจะเอาไปแล้วเล่นยาก เอาไปแล้วมันเล่นยาก เข้าใจไหม แล้วก็บางคนก็จี้สวยบ้าง แต่ตัวไม่เอาเรื่องอะไรเลย ผมก็เลยไม่ได้ไม่ได้ ผมก็ต้องเอามาให้พี่ๆให้มันครบนะ ราคาไม่สูงแบบว่า เพราะว่าผมก็จะรับมา ก็รับมาเอากำไรไม่เท่าไหร่เอง เอาหลักร้อยเอง อืม หลักร้อยหลักสิบเอง ไม่ได้เอาเยอะเลยแหละ สามารถเอาไปไลฟ์ใน TikTok ได้นะ ผมแนะนำนะ เพราะว่าใน TikTok ผมก็เห็นคนไลฟ์เยอะอยู่ เห็นคนไลฟ์เยอะอยู่ แล้วก็คนดูก็หลักร้อยนะ จริง หลักร้อยเลย เพื่อนผมก็แนะนำให้ผมไลฟ์สดอยู่ แต่ผมก็แบบว่า มันไม่ค่อยมีเวลาเท่าไหร่นะ ติดเกม จี ที เอ ไง <laughs> ติดเกม จี ที เอ นะครับผมนะช่วงนี้นะ ติดเกม จี ที เอ ก็สามารถชวนไม่ชวนชวนผมเล่นเกมนี้ได้นะ เกมเศรษฐีได้นะ เพราะว่าผมก็แนะนำแล้วก็เล่นกับลูกค้าอยู่นะ ตัวแรกนะครับผมนะเป็น Evo ไกอา นะครับผมนะ Evo ไกอา โหดๆเลยดูจีดักเต็มไปเลยอ่ะ มีเพชรให้ด้วยเด้อ แล้วก็ Evo บริมิแกะนะ อันนี้ก็ชาละวันเวอร์ชันอัปเกรดนะ ไม่ใช่ดิ ชาละวันอะไรเดี๋ยวโอ อาชานะครับผมนะ โอ้ผู้ผิดก็ต้องขอโทษด้วย อาชาเวอร์ชันอัปเกรดนะครับผมนะ สามารถนำไปเล่นกันได้ อันนี้ก็ Evo ชาละวันนะ นี่ อันนี้ก็จะเป็นไปทางซาโฮนะ ตัวนี้จะเป็นไปทางแบบซาโฮนะครับผม ลูกไฟนะ อันนี้ก็ Evo จูน่า แล้วก็ Evo ไดลิส Evo เคที่ แล้วก็ Evo กอนนะ แล้วก็ทูตสวรรค์กูยง แล้วก็ดาร์คเคที่เวอร์ชันธรรมดานะครับผม แล้วก็นูเอ้ย โอ้โห อัญมณีโคตรโหดโคตรตึง เสี่ยวลี่ แล้วก็ไว้อาชานะครับผมนะ แต่ก่อนต้องเติมนะ เดี๋ยวนี้แม่งได้ฟรีกระจุยกระจายกันไปเลยอ่ะจริง ประมาณนี้นะครับนะ ตัวละครที่ผมได้กล่าวไว้นะ ตัวเบต้าก็อยู่ข้างบนเลยนะครับผม ตัวเบต้าก็อยู่ข้างบนเลยนะ ตัวเก่าๆก็มีนะเนี่ย เห็นปะ เก่าๆก็มีนะ อืม เดี๋ยวผมเลื่อนให้ดูให้สุดเลยแล้วกัน จะได้เห็นตัวมันเยอะๆด้วย ไอ้เหี้ย ปีสองพันสิบแปด มีเสียงรถเข้ามาก็ต้องขอโทษด้วย ไอ้เหี้ยอย่างเก่าอ่ะ เก่าจริงนะครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมสุดหล่อสุดตึง โอ้โห ตึงๆอะครับน้องๆ อือหือ ตึงๆอะครับน้องๆ ตึงๆอะ มีเปล่า มีเปล่าแค่นั้นแหละ ตึงๆอะครับน้องๆ ผัวเมีย เป็นแฟนกันนะสองตัวนี้สำหรับผมอะ แต่หน้าแม่งดูเป็นเด็กเกินไป อีนี่ก็ดูสวย นี่เป็นไง ตึงๆนะครับ ตึงๆ ตอนนั้นสมัยผมยังเป็นเด็กเลยมั้งจริง อันนี้ผมทันนะ ผมทัน อันนี้มันไม่รู้ว่ามันมาตอนไหน แต่ผมก็ได้มันมา เพราะว่าแม่งโหดสุดแล้วตอนนั้นอะอันนี้ผมก็ทันนะ อันนี้ อันนี้ผมทันอยู่นะ อันนี้ผมก็ทัน อันเนี้ย อันนี้ผมทัน อันนี้ผมทัน อันนี้ผมก็ทัน มันจะมีอีกอันนึงอ่ะ เป็นเวอร์ชั่นแจกอ่ะ ผมก็ทันเหมือนกัน อันนี้ผมไม่ทันนะไอ้พวกเนี้ย อันนี้ผมก็ไม่ทันนะ เนี่ย มันมีบางตัวที่ผมทันแล้วก็ไม่ทันนะครับผม ไปจี้นะครับผมนะ เนี่ยไอ้เหี้ย จี้นั้นเป็นจี้ dark ประมาณ เจ็ดแปด ชิ้นเลยเด้อ คุ้มจัดไอ้เหี้ย จริงคุ้มจริง คุ้มอ่ะ ราคาแม่งไม่เกินพันห้า เออ คุ้มนะ จี้แรกนะครับผมนะ เป็นหมวกไทเทเนียมเวอร์ชันโจมตีเด้อ อันนี้ก็เวอร์ชันเติม เวอร์ชันเติมเท่จัดอะดูดิ ผมว่าเท่สุดแล้วนะ ยิ่งเท่จริง ออกกรอบแปดห้าเลยแม่งโคตรเยอะ อันนี้ก็ dark เรืออวกาศโล่นะครับผมนะ แต่การ์ดเจหน่อยพูดผิด คันปากไม่เป็นไรไม่รู้สิวขึ้นนะครับท่านผู้ชมนอนดึกอะปกติแม่งนอนตีสามตีสี่ไอ้เหี้ย ตีสามตีสี่นะนอนเล่นเกมมานั่งเล่นเกมนะ อันนี้ก็ตัดการ์ด สี่สิบเปอร์นะครับนะเวอร์ชัน dark ด้วย อันนี้ก็โดนก๊อปปี้การ์เดียนเวอร์ชัน dark เหมือนกันนะ อันนี้ก็หลุมย้าย dimension เวอร์ชัน dark นะเออโอกาส ห้าสิบเปอร์ดูดสามช่องนะครับผมนะ แล้วก็หมวกเอ้ยอันนี้ก็เวอร์ชันเติมอีกหมวกหุ่นแรกกานะ อันนี้ก็เวอร์ชันเติมเหมือนกันนะท่านผู้ชม เฮ้ยเหี้ยงงเลยเนี่ย ถ้าผมไม่ได้อ่านชื่อนี่ผมไม่รู้เลยเนี่ย มันเป็นหมวกหุ่นแรกกาแบบนั้นอะสีแดงๆอะแม่งโคตรเปลี่ยนอะอันนี้ก็ออกเกาะเจ็ดสิบเปอร์นะครับ อันนี้ก็หุ่นยนต์หมัดหมัดไล่กานะครับผมนะ ไอ้เหี้ยเอ้ยกูอ่านผิดขอโทษด้วยท่านผู้ชม อันนี้ก็ อันนี้ก็เดินหน้าถอยหลังแล้วก็สับเป็นหุ่นไล่กานะครับผมนะ อันนี้ก็ป้ายไม่ขายนะเวอร์ชัน S บวกด้วย ตึงๆ อันนี้ก็ตุ๊กตายุนลังกักขังนะครับผมนะ อันนี้ก็กันนะ กันยี่สิบเก้าเปอร์นะครับผมนะเวอร์ชัน dark ด้วย อันนี้ก็ไม่ต้องอ่านแม่ง อันนี้มันจะเข้ากับตัวใหม่ ผมก็จำไม่ได้ว่ามันเป็นตัวอะไร เดี๋ยวผมเอาให้ดูแล้วกัน กับดัก spy นะครับผมนะ มันเข้านะ มันเข้า สำหรับผมมันเข้านะ โคตรตึงอ่ะ เนี่ย มีอันนี้ด้วย สามารถเอาไปหาก็ได้ ตึง ตึงจริง ตึงจริง จูนี่ก็ไม่ไหวอ่ะ จริง จริง ผมบอกเลย โดน combo แม่งอ่ะ จูนี่ไม่ไหวอ่ะ ผมก็เคยโดนละ ไอ้เหี้ย อันนี้ก็ dark ปืนหมัดสวิตช์นะครับผมนะ นี่ อันนี้ก็ ไอ้เหี้ย เออจรวดโล่อะจรวดโล่นะครับผม อันนี้ก็กันสี่สิบเปอร์นะ อันนี้ก็รองเท้าโล่นะ ตัดการ์ดสี่สิบ ตัดการ์ดสี่สิบนะครับผม มันเป็นอะไรกับสี่สิบก็ไม่รู้นะท่านผู้ชม อันนี้ก็รองเท้าโล่นะ อันนี้ก็บัตรเชิญปาร์ตี้วิญญาณนะครับผมนะ ไอ้เหี้ย กูอ่านติดติดขัดขัดไง ไม่รู้ปิดเทอมแล้วครับผมน้องโง่หน่อยขอโทษที โง่ๆหน่อย <laughs> อันนี้ก็แบนแบนนะครับผมนะ แบนแบนคูเมือง อันนี้ก็ดูด อ่ะผมจะเปลี่ยนนี้แล้วกัน นี่นี่นี่ผมว่าเอาเอาเอานี้ดีกว่า อยากได้แบบเกรียนๆเอาเอานี้ไป เกรียนเกรียนแท้คอยดูเลย เกรียนจริงคอยดูนะ ที่ก็ประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวผมไปเล่นให้ดูด้วย ลูกเต๋าแม่งโคตรเยอะอะดูดิ ตึงปะ ตึงเปรี้ยตึงเปรี้ยครับผมนะตึงเปรี้ย มันโคตรวอเอเออ่ะน้อยนะวัยรุ่นนะ วอวออะไรแดะอ่ะ นี่อันนี้ก็ตู้เกมในห้างนะครับผมนะ ไอ้เหี้ยจับมันเป็นลูกเต๋าหมดแหละ นี่อะไรอ่ะ ด้วงนะครับผมนะมีด้วงด้วยเนี่ยมีเขามีเขาด้วง <laughs> ด้วงนะครับผมนะอันนี้ก็จรวดนะ จรวดมือสอง อันนี้ก็เรือดำน้ำมือสองไปดีกว่า อันนี้ก็สามเหลี่ยมนะครับไม่มีอะไรเยอะ ถ้าอยากได้ก็ไปหาแกะเอากับพวกเก่าๆเก่าๆแม่งโคตรเยอะเลยดาร์กซิปก็มีนะจะบอก ขอโทษด้วยนะครับผมนะไม่มี <laughs> ประมาณนี้นะครับผมไอ้เหี้ยอย่างเยอะเยอะเยอะจริงนะผู้ชมไม่ได้อวยนะอวยขออวยหน่อยนะ ขออวยนิดนึง นิดเดียวนิดเดียว เอาไปเล่นกันเลย บอกเลยอย่างตึงบอกให้โคตรตึง เออ ไม่เอาอ่ะด่านเหี้ยเนี่ย เล่นจนเอื่อมแล้วอ่ะท่านผู้ชมอ่ะจริงเล่นจนเอื่อมอ่ะ <sighs> ง่วงนอนนะท่านผู้ชมเนาะ มีเสียงอันนี้ก็ขอโทษด้วย ไป yes sir yes sir
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
โอ้ยเฮียท่านผู้ชม
ได้เล่นเป็นคนที่สอง
หาผมอันนี้เกินไปหรือเปล่าเนี่ย
ต้อนรับเข้าสู่อารีนา
มีเสียงเด็กแว้นก็ต้องขอโทษด้วยแม่งเห่อหมวยอะจริง อย่างเบื่อเลย อัดคลิปอยู่อะไรเงี้ยแม่งเสียงดังจริงผมเบื่อมากเลยนะเว้ย โคตรเบื่อเจอแม่งเลยโอ้ ท่านผู้ชมไม่บอกผมว่าผมลืมเอามา
สร้างแลนด์มาร์ค
เกินไม่บอกกันเลยอ่ะ เกินไปเปล่าดูไอ้เหี้ย ไม่มีเลยอ่ะ ไม่บอกกันเลยบอกกันหน่อยก็ได้มั้งท่านผู้ชม ไอ้เหี้ยเปิ้ลเออสวย เดี๋ยวจะไม่ไกลๆแล้วเราเขาเบิ้ลไกลๆอ่ะมันอาจจะตกเมืองเขาอะไรอย่างเงี้ย
ตาฉันแล้ว
จริงเลย ดูท่านผู้ชมท่ออย่างก่ำเลยไอ้เหี้ยผมนะผมมาถึงตัวเอง
สาม
ท่ออย่างก่ำสโมกแดดอะ ท่านผู้ชมรู้ปะสโมกแดดคืออะไร ไม่จำเป็นต้องรู้อ่ะผมก็พูดมั่วไปก็ได้นะท่านผู้ชมนะ ท่านผู้ชม นะครับนะท่านท่านผู้ชมนะไอ้เหี้ยอะไรแม่ง แล้วท่านผู้ชมไม่บอกผมโอ้โหไอ้เหี้ยหมวกเอสทอยเหี้ยอะไรเนี่ยโคตรดีเลย ทอยดีจัดเลยนะท่านผู้ชมโอ้ What the heck เหี้ยออกโคตรดีเลยสัตว์ <laughs> มาอยู่แถวโอ้ เหี้ยออกเยอะจังวะ ดูสี่สิบห้าผม ห้าสิบไอ้เหี้ยกูนึกว่าสี่สิบห้า มันห้าสิบเลยนะเนี่ย ลืมดูนี่อย่างเยอะ
กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะย้าย
สะดุ้งอะตกใจอยู่เนี่ยจริง พูดมั่วเป็นงั้นแหละท่านผู้ชม ดูเกมแม่งทำ หลุมดำไม่ออกไอ้เหี้ย
ตาฉันแล้ว
อีกทีอีกทีขอกระโดดนะขอกระโดดนะ กระโดดไปกระซวกหน้ามันอะ
กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะย้าย
มานี่ สามใบเดการะ สีแม่นเป้านั่นเลยโอ้ระดับแอดเฟิร์สอะธรรมดาที่ไหนอะ อืม กลางฟรีอยู่เด้อโปรโมชั่นนะโปรโมชั่นตลอดเลยไอ้เหี้ยกู กูอยู่ดีๆกูก็จัดโปรโมชั่นอะไรของกูก็ไม่รู้ไอ้เหี้ย จริงปะจริงปะท่านผู้ชมไอ้เหี้ยอยู่ดีๆกูก็มาจัดโปรโมชั่นอะไรของกูก็ไม่รู้ งงกับตัวเองอยู่นะท่านผู้ชมเนาะแต่ก็ไม่เป็นไรเพื่อคนดูที่น่ารักของผม น่ารักแบบอู้อี้ รู้จักปะงงเงี้ย
ยอดตาฉันแล้ว
ไหวชิวไหวชิว ชิวจริงชิวจริง
ห้า
ชิวจัดอ่ะอาจารย์ชิวจัด
กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะย้าย
นี่ดิ ตึงๆอ่ะครับน้องๆตึงๆอ่ะตึงๆเลยอ่ะจริงตึงๆเลยอ่ะเปรี้ย เนี่ย ไอ้เหี้ยเล่นโคตรง่ายนะสามารถไปเล่นกับคนดูได้นะอันนี้ก็เอาโดนก๊อปปี้มาเล่นเดียสี่นะ เล่นเดียสี่ก็ไปเอาคนเล่นมาเดียสี่นะเล่นเดียสี่ก็ไปเอาโดนก๊อปปี้มานะครับผมนะ สามารถเล่นกับคนดูได้ เนี่ยก็ฝากกันด้วยเด้อช่องทางการติดต่อก็นี่เลยนะครับ นี่ก็นี่เลยนะ นี่เห็นปะพี่เขาก็ทักมาถาม ทักมาถามไหมสอบถามหน่อยครับอยากรู้จูน่าธรรมดาสามารถเปลี่ยนเป็น อีโว จูน่าได้ไหม อันนี้ก็เดี๋ยวผม เดี๋ยวผมบอกในคลิปเลยแล้วกัน ไม่น่าได้นะครับผมนะอาจจะได้ทำเว้นใหม่เลยนะครับไม่สามารถแลกได้เด้อเห็นปะมันแลกไม่ได้นะ มันไม่มีให้แลกนะครับผมนะ ต้องไปหาการ์ดใหม่เลยไม่สามารถแลกได้นะครับผม ผู้ผิดประการไหนก็ต้องขอโทษด้วยแต่มันไม่สามารถแลกได้จริงๆนะครับ นี่ บอกในคลิปเสร็จแล้วไอ้เหี้ยลืม นี่แล้วก็ เฟซผมนะครับนะสามารถมา ซื้อได้ช่องทางการติดต่อก็นี่เลยนะครับผมฝากกลุ่มกันด้วยผมได้แจ้งข่าวสารกลุ่มหรือว่าอะไรก็ไว้ในนี่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะยังไงก็สามารถมานี่กันได้นะเห็นปะ แจ้งไว้แจ้งไว้ตลอดเห็นปะกูหาตลอดแหละไอ้เหี้ยกูขยันทำงานจะตายกูขยันทำงานหาดีให้พวกมึงอ่ะเออ เห็นปะเอออันเนี้ยลืมแจ้ง เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมลองให้ดูเลยแล้วกันว่า ว่ามันยังใช้ได้อยู่หรือเปล่านะครับท่านผู้ชมนะอะไรผมก็ได้แจ้งไว้ในกลุ่มไปที่เรียบร้อยแล้วนะ ไอ้เหี้ยใช้ได้ได้หรือเปล่า สมาชิกคน อ๋อ คนเก่าเขาน่าจะใช้ไปแล้วนะ นี่ก็ผมแจ้งไว้ในกลุ่มไปที่เรียบร้อยแล้วเด้อ ยังไงก็ฝากกันด้วยนะครับผมนะ ไว้เจอกันนะ กลุ่มนี้เลย ผมได้แจ้งข่าวสารไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ประมาณนี้นะครับ มา เฟซผมก็ผมได้นี่ช่องทางการติดต่อผมก็นี่เลย เบอร์โทรศัพท์ก็นี่เลยนะครับผมนะ ประมาณนี้เลยนะครับ รับกลางอยู่นะ ยังไงก็ฝากกันด้วยเด้อ บ๊ายบายครับ